<coughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเที่ยงค่ะ ว่าแต่ไปมื้อเช้านี่ไป จักไปไสต่อไปไส มื้อเช้านี่จักไปหาหมอตรวจเลือด ตรวจสุขภาพ สุขภาพร่างกายนะ ว่าให้ในตัวเราตรวจเบิดทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ไปตรวจเลือด ไป บาดนี้ก็เอาเยี่ยวไปให้เขาพร้อม แล้วก็เลยไปหาหมอฟัน ไปขูดหินปูน ปากหัวแต่เซาเวอร์ก็เลย กินข้าวได้ มาค่ะ กินข้าวค่ะ ไปขูดหินปูน 5 ปีบ่ได้ขูดหินปูนจักเทื่อ 3 ปี 4 ปีนี่ล่ะ แบบว่ายามโทรไปก็บ่ว่าง โทรไปก็บ่ว่าง บาดนี้ช่วงนี้หมอฟันมัน ช่วงนี้เขาเปิดร้าน เปิดคลินิกหมอฟันหลายก็เลยง่ายค่ะ น่องไก่ทอด ผัดผักกาดขาว ผัดผักกาดขาว หอยนางรมค่ะ ซอสหอยนางรม ผัดผักกาดขาว ซอสหอยนางรมนะคะ ว่าสิเลยไปสถานีตำรวจ ก็ลืมซ้ำ <laughs> ว่าสิเลยไปสถานีตำรวจ ลืม มาค่ะ บ่เผ็ดเด้มื้อนี้ บ่เผ็ด สงสัยต้องอาศัยพริกป่นนำ เพราะว่าบักพริกดิบมันเบิด เอาพริกป่นก่อนแป๊บหนึ่ง มาค่ะ ต่อ มาค่ะ มีลูกค้า walk in เข้ามา มีปัญหาก็เลยแม่บ่อยาก บ่กล้ารับ บ่อยากรับนะ แม่นบ่อยากรับ บ่กล้ารับ เพราะว่าบ่แม่นหมอเนาะ บ่แม่นหมอสิมานวด เป็นคล้ายๆว่าเป็นเจ็บเป็นหยังนี่ล่ะ เป็นช่วงเส้นผิดเส้นหยัง บ่แม่นหมอสิมาแก้เส้นแก้หยังให้ไผ นวดรีแลกซ์น่ะนวดอยู่ แต่ว่าสิมาให้นวดแบบว่าแก้เส้น ก็เลยว่าฉันไม่ใช่หมอ ก็เลยไป ว่าสิว่าแม่คือใส่ส่งตัวเก่ามันส่งมีหลายตัวเด้อค่ะเด้อ <laughs> เสื้อแม่นอยู่วนไปวนมา กินบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะ <laughs> แมว มันอะไร แฟนแมวมาอุ้มมัน มันก็เลยกระโจน กระโจนมาใส่เฮา กระโจนให้เฮาซอย เอามือมาเกาะเฮา มันตั้งใจสิเกาะเฮานะ แต่ว่าเล็บมันยาว มันมาขูดช่วงหม่องนี้นะ เนี่ย ข้างๆ นี่เนื้อหนังถลอกออกมา เจ็บๆ ว่าสิไปอันนั้น สิไปร้านเสริมสวย ร้านเสริมสวย คนจีนมันเฮ็ดเล็บ คันบ่ให้เขา คันบ่ให้มันล้างออกให้ มันล้างออกบ่ได้เลย มันติด ติดแน่นติดทน มันต้องใส่แอลกอฮอล์ ใส่สำลี ก็เอากระดาษฟอยล์น่ะมาห่อไว้สักพักหนึ่งแหม แอลกอฮอล์นะ แอลกอฮอล์สำหรับล้างเล็บน่ะ ก็ใส่สำลีเนาะ ก็ใส่กระดาษฟอยล์น่ะ กระดาษที่เฮาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละ น่ะ ห่อไว้สักพักหนึ่ง บาดยังมันจั่งมาเอาออก มันก็จั่งเอาแนวฝน ฝนเล็บเนาะ ขูด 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 ขูดออก ขูดออก มันจั่งออก มันจั่งสิเอาสีใหม่ทาได้จั่งซี้แหม มันจั่งติด ติด ติดนี่ติดทน ติดโดน ติดสีบ่หลุดเลย จั่งซี้ ติด ทาแป๊บแป๊บเดียวก็แห้งเลย มันดีดี แต่เสีย 15 ยูโรนะ เนี่ย 15 ยูโร เสีย เพราะฉะนั้นล้างออกเองบ่ได้เลยนะ สีทาเล็บนี่ล้างเองบ่ได้ ต้องไปร้านเสริมสวยให้เขาล้างออกให้ บ่ได้สี บ่ได้ทาธรรมดานะ มันทาธรรมดา เฮาเอาสีทาเล็บเฮาล้างออกได้ อันนี้มันไปเฮ็ดจำเคลือบเล็บแหม บาดนี้เฮ็ดเรื่อยๆ หลาย เล็บบางๆ รู้สึกว่ายามมันขูด ขูดเอาสีออกแหม เฮารู้สึกว่าเล็บเฮา เล็บมือเฮาแต่ก่อนมันหนาๆ นี่มันรู้สึกบาง บางแล้วรู้สึกเจ็บๆ ยามกดจั่งซี้เจ็บเลย ยามกดลงมันเฮ็ดเรื่อยหลาย บาดนี้เล็บมันเฮามันบาง เฮ็ดหลายก็บ่ค่อยดีหรอกค่ะ กินก่อนหน้านั้นก็กินขนมจีนไปแล้ว เลยอิ่ม ก่อนหน้านั้นกินขนมจีนก็ยังกินข้าวหลายๆปานนี้ <laughs> ไม่อ้วนให้มันอยู่ไปเนาะ กินข้าวแซ่บกินข้าวนัวค่ะ โอ้ย ลืมคักลืมแน่ มื้อนี้ว่าสิไปสถานีตำรวจ โอ้ย ลืม เดี๋ยวก่อน ไปขูดหินปูนมา ก็ส้มแท้หน่วยนี่ หน่วยแค่เนี้ย เบิ่งสีมัน สิไปซื้ออยู่ มันเบิดแล้วบุนี่ เนี่ย ร้านอยู่ใกล้ๆ หม่องเฮ็ดงานเนี่ย โอ้ย อืดท้อง เฮ็ดเล็บเลยแหละ รู้สึกว่ายามเขาเฮ็ด ยามเขาขูด ขูด ขูดนะ ขูดหนักเล็บเขานะ มาขูด ขูด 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 เล็บเขาบาง หลังเล็บ ตรงเนี้ยมันบางขึ้น บางขึ้น บางขึ้น เจ็บ ไปแล้วค่ะ อิ่ม ว้าย อิ่มมาก ไปหานอนฟังเบิ่งข่าว นอนเบิ่งยูทูบนะคะเนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ